กับคู่บ่าวสาววันนี้ด้วยว่า เพื่อนคนไหนนะฮะจะได้เป็น คู่สมหวังอีกต่อไป เอาละครับนาทีระทึกใจนะฮะเพื่อเป็นการเสี่ยงทายว่าเพื่อนคนไหน จะได้ประสบความสำเร็จเป็นลำดับต่อไป อ้าว 1 2 3 <laughs> เอาละครับเตรียมตัวผู้ได้รับช่อดอกไม้นั่นคือผู้ที่จะได้เข้าร่วมพิธีมงคลสมรสเป็นคนต่อไป นะฮะขอเชิญนะฮะ
The one who gets the bouquet will be the next bride.
เอาเลยฮะ 1 2 3โอ้โห เอาละครับ ได้แล้วนะฮะผู้โชคดีนะฮะ แหม เหมาะสมทีเดียวเหมาะสมทีเดียว นะครับนี่คือผู้ที่ได้เป็นเจ้าสาว ในคราวต่อไปนะฮะ
ถือเป็น ฤกษ์ที่ดีนะคะ ที่จะเริ่มต้นเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ
เปิดตัววันนี้แหละ ใครยังว่างอยู่ก็ขอเชิญนะฮะ
คนที่ได้รับช่อดอกไม้นี่เป็นเพื่อนสนิทของเจ้าสาวนะคะ เดี๋ยวรบกวนอวยพร ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับน้อยนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่สนิทแล้วก็รักมากนะคะ ก็ดีใจนะคะสำหรับวันนี้ของเพื่อนนะคะ แล้วก็สำหรับช่อดอกไม้ช่อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่สองสำหรับบ้านสี่สาวของเราที่นับถือเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ แม่นะคะ ผู้หญิงที่แกร่งที่สุดในโลก ขอบคุณพี่หญิง ขอบคุณพี่โหน่งขอบคุณพี่นา ขอบคุณพี่โพดพี่หนุ่ม ขอบคุณครอบครัวที่เข้มแข็ง ขอบคุณที่เลี้ยงดูลูกมาให้เกิดมาเป็นคนรักดี ขอขอบคุณ เพื่อนร่วมงานจาก SCB นะคะ ขอขอบคุณเพื่อน MBA ขอขอบคุณ
เพื่อนจากสิรินธรทุกคน ขอขอบคุณแขกจากหมู่บ้านขวาวสินรินทร์ทุกคนนะคะ เพราะว่าแม่กังวลมากว่าวันนี้จะไม่มีใครมางานน้องน้อย เพราะว่า <laughs> มีงานชนกันอยู่ที่อีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ก็ต้องวันนี้เห็นมา เต็มครบถ้วนก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากที่ทุกท่านให้เกียรติกับครอบครัวของน้องน้อย ให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ แล้วน้อยเพราะว่าน้อยไปแจกการ์ดหลาย ๆ คนจะถามว่าเป็นลูกสาวใคร น้อยก็บอกว่าเป็นลูกสาวตาตวน เป็นลูกสาวหมอตวน เป็นลูกสาวแม่สำลี เขาก็บอกเฮ้ย เห็นตอนแค่นี้ เจออีกทีอย่างนี้แล้ว น้องน้อยนี่แหละค่ะ น้องน้อยลูกคนสุดท้องของพ่อตวนกับแม่สำลีนี่แหละค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆ Maraming salamat po for coming my hometown, for welcome to Surin. และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตน้อย มาเปิดโลกที่3 เปิดให้น้อยได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ กลัวเครื่องบินมากนะคะ แต่ตอนนี้นั่งเป็นว่าเล่นเลย <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชายคนนี้ Thank you so much. ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทั้งคู่ค่ะที่มาเป็นพิธี ขอขอบคุณ เดี๋ยวนิดนึง ขอขอบคุณพี่เก๋นะคะ พี่เก๋เจ้าของสวนป่ารีสอร์ทกับคุณ เด็กเสิร์ฟทุกท่าน ขอขอบคุณพี่ต่อทุกท่านที่ทำให้พี่